It's
เป็นภาษาอะไร
เยอรมัน
ภาษาเยอรมัน
I humble.
เครื่องชั่งก็ไม่มีนะคะทุกคนต้องตวงเอานะ
Yes.
ตอนนี้จะเอานมมาต้มนะคะ ต้มนานแค่ไหน
ให้มันเดือด
ให้มันเดือด ใส่น้ำตาลค่ะ ใส่น้ำตาล มากๆแต่3ช้อนนะคะ3ช้อนโต๊ะ
Mm.
เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าเขาจะทำอะไรกันสองคนเนี้ย ถ้าเขารู้ว่ามีกล้องจับเขานะ เขาจะต้องทำหน้าทำตานะ เหมือนแบบเก่งไปทั้งตัวเลยนะคะ ทั้งสองคนเลยนะ วันนี้สามีเลิกเร็วค่ะเลยมาป่วนนะคะ มาป่วนมากเลยนะ
Okay.
ทำอะไรก็
It's better than this.
ไม่ต้อง
เอานมไปผสมกับผงให้ได้เออ
อันนี้ใส่อะไรเข้าไปอ่ะ เป็นอะไรก็
ผงไง
ผงเยลลี่เหรอ
ผงพุดดิ้ง
พุดดิ้งอ๋อผงพุดดิ้งคุณแม่ก็ไม่ค่อยกินนะ นี่นะคะ จะทำอันนี้นะคะ ทุกคน เดี๋ยวให้ดูนะว่ามันจะได้หรือเปล่านะ
มองไหมมองมิวไหม
ร่วมด้วยช่วยกันนะคะ
Yeah.
ผสมอะไรนะเข้าไปนะ พุดดิ้งนะคะ เข้าไปในนมนะคะ นมต้ม ช่วยกันจ้ะ
You thinking.
ยูไฟยูไฟไอ
เริ่มเป็นแล้วเนี่ย เริ่มหนืดแล้วค่ะทุกคน
ก็ถ้าฝั่งนี้ไม่แข็งตรงนี้
กินกันได้ไม่เป็นไร นี่นะคะพุดดิ้งค่ะใกล้แล้วค่ะทุกคน
ก็ต้องไปแช่ตู้
หนืดแล้วค่ะหนืดแล้วหนืดแล้ว อีกคนนึงก็ไม่รู้ไปรื้ออะไรนะคะเสียงดังมากเลย
พิมพ์ไง
อ๋อพิมพ์จะไปหาพิมพ์ โอเคค่ะ
ว้า
เอาละค่ะตัวคนมาช่วยแล้วค่ะมีคนมาช่วยแล้ว อ่ะ finish นะ
เนี่ย
โอเค โอ้ยใหญ่ไปไหมเนี่ยน้อยนาย
ทูวิกไหม
นาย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 หาถ้วยเล็กๆ
Yeah.
เดี๋ยวเซใส่ถ้วยนะคะทุกคนเพราะว่าไม่มีถ้วยน่ารักน่ารักนะ
โอ้
ครั้งแรกนะคะครั้งแรก พุดดิ้งอะไร เอากัดเอาที่มันนั่น
I do it, I do it.
นี่นะ คลิปนี้จะให้ทุกคนได้เห็นนะคะว่า สองคนนี้เขาเล่นอะไรนะแล้วก็ทำอะไรกัน ไม่ได้เป็นมืออาชีพเลยนะคะ แล้วก็ต้องเอานี้ไปแช่ตู้เย็นไว้กี่นาที กัน
How much in cooler scale?
6 months?
5
5 minutes อ่ะ
hour.
No, 5 hours.
โอ้5 ชั่วโมง พอแล้วกัดโอ้โหหนวกหู
เออเสียดาย
ช่างมันเถอะ เดี๋ยวเอาไปแช่ตู้เย็นนะคะ5 ชั่วโมงนะคะ ถึงจะกินได้นะโอ้ดูเขาทำนะ เดี๋ยวคอยดูตอนเขาเสร็จนะคะหน้าตาจะเป็นยังไง เดี๋ยวเราจะมาทำวิปครีมกันนะคะ วิปครีมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะได้เนื้อประมาณนี้นะคะทุกคน เป็นไงรสชาติเป็นไงลูก
จืดมาก
จืดมากไงวิปครีม
ไม่ใส่น้ำตาล
เขาก็ไม่ใส่เลยวิปครีมมันก็ไม่ หวานอยู่แล้วนะ ก็ไม่
ปกติเขาใส่น้ำตาล
อ้าวเหรอ แม่ใส่แล้วบอกฟาเด็ นาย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 
ปกติเขากินในถ้วย
เอ้าก็ดูตัวอย่างมันเป็นแบบนี้นะ
มันมีหลายแบบไง
โอ้ยใช่หรือเนี่ย
ก็ปกติกินในถ้วยเขาก็เทวิปครีมใส่ในถ้วยก็ตักกินไง
ไม่รู้ พุดดิ้งนะคะ สิ่งที่คิดกับสิ่งที่ได้นะคะ พุดดิ้ง จะเสียดายใช่ไหมเอาก็กินไปสิ บ้านนี้ทำอะไรไม่มีน่ากินนะคะทุกคน ไม่ได้เหมือนตัวอย่างเลยนะ อร่อยไหมลูก รสชาติเป็นไงคะ อร่อยเหรอใส่น้ำตาลแค่3ช้อนโต๊ะเองนะ อร่อยอะ พุดเดิ้ลก็เรียกอะไรพุดดิ้ง <laughs> พุดเดิ้ลเป็นหมาแล้วนะ พุดดิ้งเขาหน้าตาแบบแปลกประหลาดนะบ้านนี้นะ แต่ออกัสบอกว่าอร่อยก็ใช้ได้
คุณแม่ไม่น่าแพงวะ
เอาก็คุณแม่คิดก็ดูตามตัวอย่างอะ <laughs> ทำตัวอย่างเขาทำซะน่ากินเลยเป็นเหมือนแบบวุ้นเลยนะ อันนี้อะไร กินไปเถอะ รสชาติโอเคก็ใช้ได้ละ อร่อยใช่ไหม โอเคแล้วทำไมตัวเองกินเยอะจังเลยอ่ะไม่ไว้รอกินพร้อมกันเหรอ
สี่คำเอง
เนี่ย โอเค
Not sweet.
โอเค
He one time, not two time, one time.
ขอบคุณสำหรับการรับชมค่ะ สวัสดีค่ะ